ค่ะ ที่ป้อมบอกไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ ว่าก่อนที่ป้อมจะเข้าสวนนะคะ ป้อมป้องกันด้วยโลชั่นอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ป้อมอยากจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการปลูกบอนแบบขี้เกียจของป้อมนะคะ พี่น้องมาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือบอนดำสตูลนะคะ ทุกคนค่ะ บอนดำสตูลค่ะ ก็คือป้อมซื้อมาแล้วป้อมก็ ไม่ได้เอาไปปลูกในดินนะคะ คือทดสอบนะคะ คือปลูกในดินก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าวางไว้เฉยๆอย่างนี้กับบอนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ หัวเขาป้อมก็ซื้อมานะคะ ซื้อหัวมานะคะ ป้อมก็เอาวางไว้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมานะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ สาวน้อยปะแป้งเนี่ยค่ะ ก็เป็นหัวนะคะ ก็เอาวางไว้นะคะ เขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ ทุกคน ก็ บางคนบอกว่าเลี้ยงบอนยากนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ บอนเลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ อย่าไปประคบประหงมมากเกินไปเนาะค่ะเนาะ ถ้าประคบประหงมมากเกินไปเขาก็บางทีก็หัวเน่าบ้างอะไรบ้าง ก็ ปลูกง่ายๆค่ะ วางอิงอาศัยไว้กับต้นอื่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ จะงอกเองค่ะพี่น้อง ขอให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ร่มรำไรเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูป้อมรีวิว ALLANO นะคะ เป็นโลชั่นที่ป้อมรักมากๆค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ALLANO ค่ะ ฮัลโหล สมชายวิดีโอวอล์กเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ป้อมติดค้างที่ไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ ที่ป้อมบอกว่าก่อนที่ป้อมจะเข้าสวนนะคะ ป้อมป้องกัน พวกริ้นไรหรือยุงด้วยอะไรนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือ ALLANO นะคะ มีสารสกัดจากอะลันโทอินนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากหญ้าคอมเฟรย์นะคะ มีส่วนยับยั้งแบคทีเรีย ลดการอักเสบนะคะ ตัวนี้สามารถป้องกันยุงได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็แผลผุพองอะไรต่างๆได้หมดนะคะ เดี๋ยวป้อมจะเข้าสวนเนาะ แล้วป้อมก็เลยจะมา present ให้ดูนะคะ คนที่ทำสวนนะคะ ที่มีปัญหาที่แบบเป็นพวก โอ้โน มันจะเป็นโฟมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ โอ้โน <laughs> เนี่ยค่ะพี่น้องเนาะ เราก็จะทากันนะคะ ซึ่งเท่านี้ทาได้ทั้งตัวนะคะ แต่อันนี้บีบเยอะไปหน่อยเนาะ บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง เรามีเยอะ กระป๋องหนึ่งใช้ 5-6 เดือนนะคะ หอมหอมหอมแบบ นุ่มละมุนนะคะ มีสารสกัดจากผิวหนัง เอ้ย ผิวหนัง ไขมัน <laughs> ไขมัน <laughs> ไขมันอีหยังก็ ไอผิวหนังใต้ขนแกะนะพี่น้อง ทาเนาะ ทาตัว ทาคอ ทาพุง ทาได้ทั้งตัวค่ะพี่น้อง สำหรับไม่ใช่แค่คนทำสวนนะคะ คนที่แบบไปแคมปิ้ง ไป อีหยังแบบ <laughs> เขาเรียกอะไร <laughs> โอ้ย อันไปป่าไปเขาอะพี่น้อง ไปเที่ยวช่วงปีใหม่เนาะค่ะ ก็อยากแนะนำตัวนี้เนาะค่ะเนาะ คือดีมากๆนะคะ ALLANO ค่ะพี่น้อง ไปหาซื้อได้สำหรับ กับคนที่เพิ่นขายเนาะค่ะเนาะ เป็นแบรนด์ของ Amway เนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะ ALLANO เป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้อมรักมากๆนะคะ ถ้าท้องตอนท้องนะคะ ท้องก็ไม่ลายค่ะ อยากเปิดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยว แบบ เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์เนาะ คือดีมากๆนะคะ ป้อมเคย เขาเรียกอะไร โดนท่อไอเสียที่น่องนะคะ แล้วมันก็ ไม่เป็นแผลเป็นเลยค่ะพี่น้อง คือรีบกลับมาทานะคะ แล้วก็ไม่พอง ไม่เป็นใสๆพองๆนะคะ แต่โดนลวกก็คือแดงๆ แล้วก็จะลอกล่อนออก แล้วก็ทาทุกวันทุกวัน กะ ดีมากๆค่ะ แล้วป้อมก็อยากฝาก ALLANO ตัวนี้ไว้นะคะ ปริมาณ 250 ml นะคะพี่น้อง ราคา 200 ปลายๆค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ ก็คือป้อมใช้มาจะ 20 ปีแล้วค่ะพี่น้อง คือเรียกว่าเป็นโลชั่นที่แบบสุดยอด ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องป้อมน้ำด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ